สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ห้าง Siam Paragon นะครับผมตรงลานน้ำพุด้านข้างเนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานฉลองครบรอบ 90 ปี Donald Duck นะครับผม Donald Duck 90 Year Celebration นะครับผม ก็จัดขึ้นที่ลาน Parc Paragon ชั้น M นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศด้วยกันเนาะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางนี้เลยเนาะ เดินไปบริเวณลาน Parc Paragon ชั้น M นะครับผม คุณผู้ชมครับเนี่ยโอ้เราเห็นแต่ไกลแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราออกทางนี้เลยเนาะนี่ฮะค่อนข้างตื่นเต้นเนาะวันนี้ ฉลองครบรอบ 90 ปีนะ Donald Duck เลยนะครับผมนี่ฮะ ถือเป็นครั้งแรก ในไทยเลยนะครับอันนี้ผมอ่านจากเพจของทางสยามพารากอนเลยนะครับผมไม่ได้พูดเองนะ นี่ว้าวข้างหน้าแล้วเนี่ยเห็นไหมครับคุณผู้ชม สีขาวแล้วก็มีเสื้อสีน้ำเงินเนาะดูเห็นไหม ดิสนีย์นะครับผม ทางดิสนีย์ประเทศไทยร่วมมือกับทาง ห้าง สยามพารากอนนะครับผมจัดงานนี้ขึ้นมานะเนี่ยฮะ Donald Duck 90 Year Celebration นะครับนี่เดี๋ยวผมหันให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นห้างสยามพารากอนนะครับผมนี่ ครับการจัดงานก็อยู่ <coughs> บริเวณลาน Parc Paragon เลยนะครับผมเนี่ยถือว่าสวยงามจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บ บรรยากาศ ของบูธภายนอกก่อนนะเนี่ยครับ เนี่ยครับก็ถือว่า มีความสวยงามนะคุณผู้ชมนะนี่ฮะ
ฝากพาไปห้องพยาบาลครับ
นี่ครับผมก็ สวยงามนะครับ นี่ ว้าวเห็นไหมครับ Donald Duck นะครับ ถือว่า มีขนาดใหญ่เลยจริงๆนะเนี่ยฮะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภาพบรรยากาศข้างในด้วยกันเลยนะว่าจะมีภาพบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นเพียงใดนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมเก็บให้คุณผู้ชมดูเล็กๆน้อยๆก่อนนะนี่ฮะ โอ้สุด so cute จริงๆเห็นไหมครับผม คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภาพบรรยากาศด้านในเลยนะครับผมว่าจะมีภาพบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นเพียงใดนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ จ้าสวัสดีจ้ะ นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินมาทางซ้ายมือก่อนเนาะคุณผู้ชมว้าวก็ถือว่า บรรยากาศที่แบบน่าสนใจเลยจริงๆเห็นไหมก็มีแขก นี้ต้องลงทะเบียนอะไรหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นอะไร
ไม่ต้องค่ะสามารถร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะในงาน
อ๋ออันนี้เป็นจำหน่ายใช่ไหมฮะ
อันนี้จะเป็นเข็มกลัดค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าร่วมกิจกรรมทั้งหมด6 บูธแล้วก็ได้รับอันนี้ฟรีค่ะ
ฟรี อ๋อร่วมกิจกรรม อ๋อเริ่มฟรีเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องมีอะไรบ้างกิจกรรม
ด้านในอะค่ะจะมีกิจกรรมทั้งหมด4บูธนะคะแล้วก็ด้านนอกอีก2ค่ะพอตอนสแกนครบ6บูธแล้วค่ะมารับของที่ระลึกตรงนี้ได้เลย
4บูธใช่ไหม อ๋อ อ๋อได้ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับผมก็ร่วมกิจกรรมนะครับผมคุณผู้ชมนะก็จะ ได้เข็มกลัดนะครับ Donald Duck นะอันนี้ฮะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูเล็กๆน้อยๆนะนี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะมี น้องๆมาร่วมเล่นกิจกรรมเดี๋ยวผมให้ดูกิจกรรมออกเป็นการ วาดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นวาดแล้วก็เป็นเขียนข้อความให้ Donald Duck
อ๋อเสร็จแล้วก็จะมีสแตมป์ด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดูน่าสนใจดีมากดูเล็กๆน้อยๆ
แล้วเดี๋ยวหลังจากทำเสร็จอะค่ะ พอกด send มันจะเด้งขึ้นที่หน้าจอ
โอ้ดีมากเลย ก็เป็นวาดนะครับคุณผู้ชมนะนี่ฮะ แต่ผมอาจจะวาดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเอาผ่านๆแล้วกันเนาะแล้วคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวให้ดูในส่วนอื่นตรงนี้ก็วาดเหมือนกันนะมั้ย นี่ฮะ ตรงนี้ก็น่าจะวาดเหมือนกันนะใช้ iPad วาดนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะนี่ฮะ นี่คุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นแบบตู้ด้วยนะ นี่ก็เป็นตู้สติกเกอร์นะเห็นไหมฮะก็ถือว่า น่าสนใจมากๆอันนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่ staff และทีมงานนะนี่ฮะเดี๋ยวผมหันให้คุณผู้ชมดูนะบรรยากาศของภายในนะครับผมของการจัดงานนะนี่ฮะก็ถือว่าโอ้น่าสนใจนะโอ้ backdrop ตัวนี้มาถ่ายรูปกันได้เลยนะเห็นไหมแขก ผู้ที่สนใจก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาวันแรกเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ก็วันที่ 7 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับเพื่อให้คุณผู้ชมจะได้ตามรอยผมมาได้ทันนะงานมีไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนาเลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะให้คุณผู้ชมดูในส่วนของ เนี่ยฮะ backdrop ที่ใช้ในการถ่ายรูปนะครับผมเนี่ยฮะคุณผู้ชมข้างหน้าผมเนี่ยนะ อาจจะถ่ายลำบากนิดนึงเพราะมีผู้ที่สนใจยืนอยู่ก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมนะนี่ฮะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยฮะ 90 year นะครับผม celebration นะครับผม Donald Duck นะครับ นี่ฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายอย่างถนัดถนีให้คุณผู้ชมได้รับชมภาพบรรยากาศกันอีกสักครั้งนะนี่ฮะ นี่ครับผมก็เป็น เรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองนะครับผมก็ Happy Birthday นะครับผม 90 ปี Donald Duck นะครับผม ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Donald Duck นะก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปกับ น้อง ต่างๆเนาะ ทั้งมิกกี้เมาส์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่าง เต็มที่เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวนะฮะโอเคจาก backdrop ถ่ายรูปตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะพามาชมตรงนี้เลยติดกันเลยนะครับผมคุณผู้ชม Take Toy นะครับผมก็อันนี้เป็นการขายตุ๊กตานะครับผมที่ มีความน่าสนใจนะใคร สะสมตุ๊กตาของ Donald Duck อยู่นะครับผมนี่ฮะก็บูธนี้ได้เลย Take Toy นะครับผมนี่ ตุ๊กตาก็หลากหลายเลยนะครับผมว้าว so cute น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับผมคุณผู้ชม นี่ฮะใครชอบสีไหนแบบไหนเนาะนี่ก็มา เลือกซื้อกันได้เลย นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับสวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นอีกบูธหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะเป็น อันนี้เกี่ยวข้องกับอะไรฮะเป็นของที่ระลึกหรือ
เป็นแบรนด์ลอลิทาค่ะเป็นแบรนด์จิวเวลรี่ไทยที่ได้ร่วม
อ๋อนี่
collab กับทางดิสนีย์ค่ะใช่ทางนี้ก็เลยก็
อ๋อ อันนี้จัดจำหน่ายใช่ไหม
จำหน่ายด้วยค่ะ
อ๋อจำหน่ายด้วยเหรอ มัน
พิเศษสำหรับน้อง Donald Duck ที่เฉลิมฉลอง
ยกตัวอย่างสักอันหนึ่งได้ไหมว่าราคาเท่าไหร่แพงไหม
ได้ค่ะถ้าอันนี้นะคะก็จะเป็นคอลเลคชันด้านนี้ค่ะ
อ๋อด้านนี้เลยใช่ไหมขออภัยนะครับผมเป็นสร้อย
ใช่ค่ะ เป็นคอลเลคชันใหม่ค่ะ
เป็นกำไลใช่ไหม
เป็นกำไลข้อมือค่ะวัสดุจะเป็นเงินชุบทองคำขาวค่ะ
อ๋อน่าสนใจ ครับ
มีต่างหูมีสร้อยคอด้วยค่ะ
อ๋อนี่ชุดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเซตนี้
เป็นทองคำขาวเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
เซตนี้เท่าไหร่ฮะ
ถ้าเกิดอันเนี้ยค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2,490 บาทค่ะ
โอ้นี่เส้นเดียวนะ
ใช่ค่ะเส้นเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานพลอยด้วยค่ะพลอยพร้อมจี้ด้วยค่ะ
โอ้
จะอยู่ที่ 2,990 บาท
โอ้ 2,990
จะเป็นตัวพลอย aquamarine กับ blue topaz ค่ะ
โอ้ครับผม
ใช่
โอ้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมคร่าวๆประมาณนี้นะ คุณผู้ชมถ้าสนใจเส้นไหนแบบไหนก็มาเยี่ยมชมที่ ลาน Parc Paragon ชั้น M ได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ347 บาทเนี่ย ทั้งมิกกี้เมาส์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยฮะ นี่ว้าวก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบูธนะครับผมที่มีความ
น่ารัก
unique นะครับผม unique นะครับผม
เพราะงานนี้
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ค่ะจะเป็นตัวก้านไม้หอม
อ๋อก้านไม้หอมเนี่ย box set นี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณลูกค้า
ราคาเท่าไหร่ครับแพงไหมฮะ
ถ้าเป็นตัวนี้นะคะสำหรับแก๊งเป็ดสามคน
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ใช่
แกะออกมานี้เป็นแบบนี้เลยไหมหรือไง
ใช่ค่ะก็จะมีเป็นเซตก้านไม้ให้หกก้านค่ะคุณลูกค้าใช่ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละ990
อ๋อเป็นเซตเลยใช่ไหม หกก้านใช่ไหม
บาท
โอ้990 บาทเนาะ
ถ้าเราจะมีเป็นเทียนหอมที่มิกกี้ด้วยจะเป็นคน้ละกลิ่นกัน
โอ อ๋อนี่เป็นเทียนหอมเนาะ
ใช่
โอ้น่าสนใจเทียนหอมเท่าไหร่ครับ
เราจะมี จะมีถ้าตัวเนี้ยค่ะเราจะมีเป็นสร้อยคอที่มิกกี้อยู่ในข้างในด้วยเหมือนสมพอ
เหรอเปิดให้ดูได้ไหมนิดนึง
อ่า
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันจะอยู่ด้านในกล่องใช่แต่ว่าจะมีเป็นตัวอย่าง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเอาเดินแค่กล่องก็พอ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างค่ะคุณลูกค้าว่าสร้อยตัวไหนจะอยู่ด้านในตัวนี้จะอยู่ที่1,990 ค่ะคุณลูกค้า
อ๋อเป็นตัวอย่างเนาะ อ๋อ โอ้ 1,990ก็คือเป็นนี่เลย
ใช่ตัวนี้จะเป็นกลิ่นคาราเมลป๊อปคอร์นซึ่งมันจะเป็น original มิกกี้เมาส์
1,990 อ๋อเป็น original เลย
ใช่ส่วนตัวนี้เราทำมาเพื่อเฉลิมฉลองดิสนีย์100 ปี
อ๋อ100 ปี
ใช่ตัวเนี้ยค่ะมันจะเป็นพี่มิกกี้ที่มีความสนุกส่วนตัวนี้จะเป็นพี่มิกกี้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อือ อ๋อมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เราก็เลยจะใส่เป็นตัวใบส้มชาเออร์เกรย์เพื่อเน้นถึงความคลาสสิกของตัวละครเขาขึ้นมาใช่ถ้าตัวนี้เราจะมีเป็นจำนวนจำกัดชิ้นด้วยค่ะเพราะว่ามันจะเป็น้ตัวหนึ่ง
โอ้ นี่ถึงความคลาสสิกใช่ไหม ใช่ โอ เป็น limited เลยเนาะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า
โอ้น่าสนใจมาก
แล้วเราก็จะมีสามเป็ดที่เราทำออกมาเพื่องานนี้เลยมีเป็นคุณ donald duck แมคดัก
เป็นเพื่อนงานนี้เลยเนาะเฉลิมฉลอง90 ปีนะครับผม Donald Duck นี่ใครหาเกี่ยวกับอโรมาเทียนหอมอยู่นะก็ลองมาเลือกซื้อ990ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค แล้วอันนี้ก็ราคาเดียวกันไหม
ถ้าตัวนี้จะเป็นพี่มิกกี้จะอยู่ที่790 บาท
อ๋อ 790
ถ้าตัวนี้จะเพิ่งออกมาใหม่เลยค่ะสำหรับงานนี้เลยค่ะตัวนี้
เออเพิ่งออกมาใหม่เลย
อันนี้แต่ละกลิ่นแต่ละตัวเขาก็จะมีเป็น character ตามตัวละครใช่
มี character ที่มันแตกต่างกัน ครับผมขอบคุณมากครับผม อันนี้เป็น limited เป็นนีเวียนะคุณผู้ชมนะนี่ฮะ นี่เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนะ นี่เป็น limited edition นะครับนีเวียนะใครสนใจเนี่ยลิปสติกนะครับผมนี่ฮะ ก็ลองมาเลือกซื้อกันได้เลยนะมี หลากหลายเลย อันนี้แท่งประมาณกี่บาทครับ
สามตัวนี้จะเป็น129ค่ะ ตัวนี้ original จะอยู่ที่105
129
บาทค่ะ
อ๋อ105 บาทนะครับผมครับผมครับขอบคุณมากครับผม ครับประมาณนี้นะครับผมนี่ก็บรรยากาศภายในงานนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะผมแผนกล้องให้คุณผู้ชมดูอีกสักครั้งนะฮะ นี่ จัดขึ้นที่ชั้น M นะครับคุณผู้ชมนะ ตรงลาน Parc Paragon ลานน้ำพุเลยเห็นไหมครับผมเฉลิมฉลองครบรอบ90 ปีนี่ผมมาวันแรกเลยนะครับผมตื่นเต้นเลยเนาะโอ้ว้าวถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ไม่อยากจะคิดเลยว่าก็น้องๆหนูๆนี่คงจะ มากันเยอะมากแน่นอนนะครับผมนี่ก็ถือว่า ก็ ดูดีดูน่าตื่นเต้นดีนะครับผมนี่90 ปีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ นี่ฮะมีประมาณนี้นะครับ หาให้ดูอีกสักครั้งก่อนกลับนะคุณผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นพวก paint นะครับผม paint โดยใช้ iPad แล้วก็สะสม เป็นสแตมป์ลงไปในพาสปอร์ตนะครับผม นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับของการจัดงานเนาะ ครับผม คุณผู้ชมครับผมเห็นตรงนี้อีกเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยเป็นแก้วน้ำใช่ไหมฮะ
แก้วน้ำอยู่ด้านนี้ค่ะใช่ใช่ค่ะแก้วน้ำถ้าโชว์จะอยู่ด้านนี้
อ๋อแก้วน้ำอยู่ด้านนี้เหรอ อ๋ออันนี้นี่ราคาเท่าไหร่แพงไหมครับพี่
ใช่ค่ะ อยู่ที่คนละแบบราคากันเลยอะค่ะถ้าเป็นรุ่นเซรามิกก็มีสองราคาถ้าเป็นรุ่นนี้สีนี้ก็คืออยู่ที่665
665 แล้วแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ตัวแบบนี้อยู่ที่560ค่ะ
560เนาะโอ้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
เป็น limited เลยมั้ยตัวนี้
limited ใช่ค่ะอันนี้เป็นของที่
โอ้
import มาจาก
ตัวนี้น่าสนใจตัวนี้เท่าไหร่
ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้เป็น
3,340 เป็น
โอ้
figure 4,000%ซึ่งตอนนี้
4,000%
มีแค่5ตัวในงานนี้เท่านั้น
5 ตัว
เหลือ5ตัวตอนแรกมี6ลูกค้าซื้อไปแล้ว1 เหลือแค่ 5
โอ้เหลือแค่5
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะนั้นใครที่แบบสนใจนะอันนี้ 4,000% เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
3,000 เท่าไหร่นะบอกอีกที
3,340
3,340 บาทนี่ฮะ
40 บาทใช่ค่ะ
ว้าว
เหลือแค่5ตัวเท่านั้น
ขอหมุนให้ผมดูนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ค่ะขออนุญาต
หมุนช้าๆโอเคนี่ฮะ โอ้สวยงามนะ
ใช่น้องตัวน้องจะเป็นสีใสนะคะโชว์ด้านในเป็นไหมพรมกลมๆให้เห็น
โอ
เป็น texture ใสๆ
้ นี่ limited เลยเนาะ
limited ค่ะ
โอ้ใครสนใจอยู่นะต้องรีบเลยนะเพื่อเหลือ5 ตัว
5ตัวใช่ค่ะเฉพาะงานนี้เท่านั้น
โอ้ต้องจัด ผมคิดว่าไม่เกิน เสาร์ไม่เกินวันอาทิตย์เนี่ยไม่ถึงกันเนาะไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าก็คนสนใจเป็นจำนวนมากนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวในผมไปดูตรงนี้ก่อนในส่วนอื่นได้ครับ
เชิญเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นราคาเท่าไหร่ฮะบอกผมนะ
อันนี้เป็นตัวเล็กลงมาค่ะก็1กล่องเนี่ยอยู่ที่730 บาทค่ะซึ่ง
730
ใช่คอลเลคชันนี้มีด้วยกันอยู่ที่5 character
โอ้5 character เลยเนาะ
ค่ะก็คือ Donald Duck Chip and Dale นะคะ Oswald แล้วก็ Mickey Mouse ค่ะซึ่งตัวนี้หายากไม่ค่อยทำออกมาเป็น figure เท่าไหร่ตัว Oswald
โอ้ไม่ค่อยทำใช่ไหม ครับผมก็790
730 ค่ะ
อ๋อ 730
ค่ะ
ครับผมก็ใครสนใจแบบไหนลองมาเลือกซื้อกันได้อันนี้ limited ไหมหรือว่าทำออกมาเรื่อยๆอ๋อมีเท่านี้ภายในงานใช่ไหม
มีเท่านี้ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วณตอนนี้ที่เมื่อกี้เรียนไปว่าของเนี่ย import มาจากฮ่องกงซึ่งณตอนนี้ค่ะที่เมืองนอกเองก็ตามเอา off stock ไปแล้วเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่
อ๋อมีแค่นี้แค่เชลฟ์นี้ที่เห็นนี้
shelf นี้ใช่ค่ะใช่
หมดแล้วก็คือหมดไปเลย
หมดถูกต้องค่ะ
โอ้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมนั้นเนี่ยฮะ ใครสนใจนะผมให้คุณผู้ชมดูเจาะไปในแต่ละตัวเลยนะเนี่ยฮะ นี่ครับผมขออนุญาตเจาะไปแต่ละตัวเลยนะเนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นลายเห็น texture ต่างๆมาฮะถ้าสนใจนะเนี่ยฮะ นี่น่ารักจริงๆเห็นไหมฮะใครแบบ สะสมเกี่ยวกับตุ๊กตานี่นะคุณผู้ชม limited แล้วนะนี่มีแค่นี้เองคุณผู้ชมนี่ผมให้คุณผู้ชมดูมีแค่นี้ก็หมดแล้วก็หมดเลยนะครับผม ทางด้านนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ แต่ตัว 4,000% 3,000 กว่าบาทนี่ผมว่า โหน่าสนใจมากนะใครแบบ อาจจะซื้อเอาไว้สะสมหรือว่าอาจจะ เก็งกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่นะลองมาดูนะเหลือค่าตัวสุดท้ายนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะผมให้คุณผู้ชมดูนี่ฮะ schedule เล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้ผมมาวันศุกร์เลยนะศุกร์ช่วงเที่ยงหลังเนี่ยฮะ นี่ครับก็มากันได้เลยนะวันศุกร์นะครับผมนี่ฮะ ก็จะมี ตาราง เวลาประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยงานการจัดงานนะครับผม ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับผม
แต่
เอาตรงเค้กนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเนี่ยฮะถือว่าเป็นการเค้กเฉลิมฉลองนะครับผมคุณผู้ชมนี่ฮะ นี่ Happy Birthday นะครับ Donald Duck นะฮะ90 ปีนะฮะ Anniversary ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศงานเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปี Donald Duck นะครับผมที่จัดขึ้นที่ห้างสยามพารากอนชั้น M ตรงลานน้ำพุนะครับผมงานมีตั้งแต่วันที่ 7 จนไปถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับผมของสะสมแก้วน้ำตุ๊กตาต่างๆ เรียกว่ามีมากมายพอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าต้องรีบหน่อยเนาะเพราะว่าบางตัวบางคอลเลกชันก็อาจจะหมดเร็วนะครับผมก็ขอเชิญชวนให้คุณผู้ชมมางานนี้กันเยอะๆเลยนะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมคงจะถูกใจคลิปนี้กันนะครับผมถ้าถูกใจยังไงผมขอกำลังใจเนาะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อันนี้กลัวว่าเดี๋ยวเลิก